ยอดเห็ดเป็นก้านธูปเลยพุ่นนะ
หลังจากฉีดแพคโคไปแล้ว
เออ ปุ๋ยก็ใส่เด้
อืม
ปุ๋ยก็ใส่ยาก็ฉีดแต่ว่า บ่ บ่บ่แตกยอดบ่หยัง
คือหลังจากพ่อฉีดแพคโคไปใช่ไหมแล้วคราวนี้คือใบมันร่วง
อืม ใบร่วงก็ตามตามนั้นหกช้อน
หกช้อนเลย
เพราะว่าดูตามไอ้ที่แรก
อืม ไอ้แพคโคมันเป็นสารยับยั้งการเร่งรากหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ให้ไม่ให้รากมันมากเกินไปมันจะได้เอาอาหารเนี่ยมันให้พืชมันเกิดความเครียด
อืมอืมอืม ครับ อืม
แล้วเอาอาหารเนี่ยมันมาออกเป็นลูก
อืมอืม
ครับ
ไปเลยว่าซั่นนะ
ใช่ถ้าสังเกตเลยถ้าพอฉีดเยอะๆใบมันจะกรอบ
กรอบแห้งเลยแหล้ว
ใช่ใบใบมันจะกรอบเลย
ล้วนเลย
เพราะว่าคือเนี่ยเนี่ยอย่างกิ่งเนี่ยไม่กิ่งแห้งมันเลยเนี่ย
เออเออ
นั่นแหละกิ่งแห้งมันเลยเพราะว่าเราใส่มาก
เกิดจากสารนั่นบ่นี่
ใช่ สารแพคโคเนี่ยถ้าพ่อฉีดขึ้นใบเนี่ยเขาฉีดแค่ประมาณสิบซีซีประมาณสิบซีซี
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดมันจะขึ้น
อ่าพวกนี้ต้องเอาความชื้นกลับมาให้มันใหม่
อืมอืม